สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่ร้านขนมซึ่งผมว่าเป็นร้านที่น่ามานั่งมากกว่าที่จะมาซื้อของอย่างเดียว และวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพี่เจี๊ยบนะครับ มาอยู่ที่นี่ร้านขนมไทยลูกเจี๊ยบ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่โรงงานฮะ ซึ่งมีมาตรฐานในการผลิต มีความสะอาด แล้วก็มีความอร่อย ซึ่งสินค้าต่างๆในร้านขนมไทยลูกเจี๊ยบเนี่ย มีหลากหลายทีเดียว เดี๋ยวต้องให้พี่เจี๊ยบได้แนะนำหน่อยว่าที่ร้านขนมไทยลูกเจี๊ยบมีอะไรยังไงบ้าง
หลักๆเลยของของเพชรบุรีนะคะ มันก็ไม่พ้นต้องเป็นขนมหม้อแกง ขนมชั้น
ขนมหม้อแกงที่นี่เขาจะมีทั้งไซส์ปกติกับไซส์ที่เป็นไฮไลท์
ไซส์ใหญ่เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็เป็นของคนพื้นที่ที่คนเพชรบุรีอ่ะ
กินจุ
ไม่ใช่คนเพชรบุรีใจดี
อ๋อ
เวลาไปไหนอะค่ะ ถ้วยน้อยๆไปเนี่ย
ไม่อิ่ม
ไม่อิ่มไม่ได้ใจคนเพชร
ครับต้องไป
ต้องไปแบบเต็มๆถาดใหญ่ๆ
อย่างนั้นมี
ใช่ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยว ซื้อตอนนี้เลิกเรื่องของการซื้อฝากตัวใครตัวมัน
อืม ครับ
เอาแค่พอรับประทาน เหลือถ้วยคำเล็กๆถ้วยเล็กๆหนึ่งเสิร์ฟ
อือฮึ ครับ
ประมาณสักเขาเรียกว่าเอ่อหกสิบมิลลิลิตร ประมาณ
ถ้วยเล็ก
หกสิบ กรัม
เหมือนกับคัพเค้กถ้วยเล็กๆอ่า
คัพเค้กประมาณคัพเค้กนะคะ ก็ทานหมดในหนึ่งหนึ่งรอบ
อิ่มพอดี
อิ่มพอดี
กับกาแฟกับชา
กับ จะเลี้ยงพระ
ได้หมด
เลี้ยงแขก
อืม
ได้
รู้สึก
ออกงานอีเวนต์ได้หมดเลย จะทำบุญหรืออะไรก็แล้วแต่ได้
น่าจะเป็น น่าจะเป็นเจ้าแรกๆที่ทำขนมเค้กคือ resize ให้มันเล็กลง
ใช่ค่ะเป็นเป็นเจ้าแรกที่ทำขนมหม้อแกงเนี่ย
พอดีกิน
ให้ให้มันเหลือถ้วยเล็กๆลงมานะคะ
เพราะเมื่อก่อนในเพชรบุรีเราจะเป็นถาดอะไรนะพี่ถาดสแตนเลส
ต้องเป็นถาดถาดใหญ่
เอ๊ะ ถาด
ถาดเอ่ออลูมิเนียมใช่
อลูมิเนียม
สังกะสีก่อนนี้นะคะ
อืมอืมอืม
แล้วก็มาเป็นอลูมิเนียมนะคะ
ครับ
ก็ละมีขนมชั้น ขนมชั้นตอนนี้ก็ปรับลงมาเป็น นอกจากมีใบเตย
พอดีคำ
อันนี้ก็เอาไว้สำหรับไปใส่กับเครื่องดื่ม
อืม
อันนี้ก็เป็นแบบชุดที่ออกทานเล็กๆง่ายๆ
อืม
เพราะอันนี้คือเดี๋ยวนี้คนเราเวลาทานเนี่ยก็จะ
พอดีอิ่มเดียวพอ
พอดีอิ่มครั้งหนึ่งไม่เกินสองครั้งนะคะ
อืม
การจะขายอะไร
ครับ
การจะทำอะไรในเรื่องของอาหารนะคะ ประเภทหนึ่งถึงสองครั้ง คนก็เบื่อแล้วไม่ทาน
อืม
นะคะ ก็เก็บตู้เย็นกันจนรกอะ
แล้วก็ แล้วก็เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ เพราะว่าบางคนเขาชอบทานขนมแต่ว่าคือกินนิดเดียว
แต่ที่นี่หวานน้อยนะคะ
อ่า ซึ่งอันนี้ก็มี
ส่วนหนึ่งหนึ่งถ้วยตัวนี้ค่ะ
อ่า อ่าอ่า
คนสามารถทานได้หมด
ยิ่งเหมาะเลย
หมดเลยหนึ่งคน เพราะว่าขนมไทยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นน้ำตาลหนึ่งของเหลวหนึ่ง แต่อันเนี้ยลดลงมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ยังมีเรื่องของการพัฒนาที่ใช้สารทดแทนความหวาน ที่เป็นเขาเรียกน้ำตาลเอ่อน้ำตาลแอลกอฮอล์
อือฮึ
นะคะ
ครับ
เอามาใช้เพื่อลดพลังงานลดแคลอรี่
ไม่ต้องห่วงอ้วน
ก็
ไม่ต้องกังวลเรื่องเบาหวาน
คนเป็นเบาหวานคนเป็นความดันสามารถบริโภคได้ในระดับที่เขาอยากทานแต่ว่าไม่ใช่มันก็ต้อง
อืม ไม่ได้กินแบบจนอิ่ม
อีกนะไม่ได้กินแบบจนอิ่มขนาดนั้นนะคะ
<laughs> ครับพี่
อ่าแล้วเราก็เอาบีทรูทค่ะ สารสีแดงเนี่ยมันช่วยในเรื่องของเอ่อการ
อ๋อ ครับ ปกติเราเห็นสีเขียวๆ
สีเขียวๆนมชั้นบีทรูทใช่ค่ะ
อันนี้ขนมชั้นที่เป็นบีทรูท กินที่แรกที่เดียว
สารสีแดงสีส้มเนี่ย
ครับ
ให้ในเรื่องของเอ่อสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ก็เอามาเป็น
พวกนี้ถ้าเกิดคนที่กังวลเรื่องของ เอ๊ะ เราจะมีความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคต่างๆ อย่างเช่นมะเร็ง การที่เรามีบีทรูทเข้าไปหรืออาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ย ก็จะช่วยลดความเสี่ยง
สร้างเลือดด้วย
อืม ได้ด้วย
สารสีแดง
ได้ด้วย
พริกแดง
อ่า
บีทรูทแครอท
ได้หมด
ได้หมด
ครับ
สีแดงสีส้มนะคะ
อีกตัวที่เป็นไฮไลท์
ก็ตอนนี้ตอนนี้เป็น Product เรื่องของฝอยทองกรอบแต่เป็นฝอยเงิน
นี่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  ฝอยทองกรอบแบบฝอยเงินและก็
ก็
ดีต่อสุขภาพเพราะหวานน้อย
เออจะใช้คำว่าหวานน้อยมันก็หวานเหมือนฝอยกรอบนะคะ
อืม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 
แต่ส่วนดีของเขาก็คือว่าเอ่อตัวไข่แดงเนี่ยเราไม่ได้นำมาเป็นส่วนประกอบของฝอยเงินเพราะเราใช้แต่ไข่ขาวสำหรับ
อืม
ผู้ที่ไม่บริโภคไข่แดง
หรือบริโภคไข่แดงไม่ได้
ใช่ เบื่อแล้วไข่ต้มก็แล้ว
อืม
ไข่ขาวทอดก็แล้ว
ไข่ขาวอย่างเดียวลวกก็แล้ว
ลวกก็แล้วก็อยากจะทานขนม
ก็นี่
เอานี้เลยนี่ก็ได้
ได้ เหมาะสำหรับซื้อฝากผู้ที่ดูแลสุขภาพหรือทานไข่แดงไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้เลย และอีกอย่างที่ผมเห็นอยู่ข้างเคียงกัน
อันนี้ก็เป็นสินค้าใหม่เม็ดขนุนทั่วไปมันก็จะเป็นตัว ถั่วเหลืองถั่วเขียว
สีมันจะแบบ
เม็ดขนุนชื่อว่าถั่วเขียวแต่สีมันเป็นสีเหลือง
น้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆอ่า
ค่ะแต่อันนี้เป็นถั่วใบเตยผสมกับใบเตยสีธรรมชาติ
เขียวฮะ เขียวน่าทานมากเลย แล้วก็เป็นลูกชุบ
ลูกชุบ
อืม หอมด้วย
ถ้าลูก
เนี่ยถ้านั่งอยู่ใกล้ๆเนี่ยหอม
ถ้าถ้าเรียกว่าลูกชุบเนี่ยเดี๋ยวต้องตีความกันก่อนนะคะ
ครับครับ
อันนี้คนเพชรบุรีเราเรียกลูกชุบนะคะ
อืมใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าไปพูดลูกชุบกับคนอื่นขึ้นมาเนี่ย
เขางง
เขาเขางงนะมันกลายเป็นลูกชุบผลไม้นะ
อ๋อ ไอ้ที่เวลาปั้นเป็นพริกเป็นอะไรแล้วก็
ไอ้ที่ปั้นๆ ใช่แล้วชุบวุ้น
อ๋อ แต่บ้านเราเรียกลูกชุบ
เดี๋ยวนี้เขาบ้านเราเรียกลูกชุบก็ยังติดลูกชุบกันอยู่เพราะมันคือชุบไข่
อ่าฮะ
เพราะมันคือชุบไข่นะคะ
แต่อย่างนั้นเป็นเป็นทุกเขียวปั้นกวน
ค่ะ
แล้วก็ชุบ
มันคือเนื้อเดียวกันนี้แหละค่ะแต่เขาเอาไปขึ้นรูปเป็น
วุ้น อ่า อืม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 
ตัวผลไม้เป็นรูปสัตว์บ้างรูปอะไรบ้างไปชุบชุบวุ้น
เพิ่มความสวย อืม
อันนี้ลูกชุบเนี่ยลูกชุบแบบนี้เราเรียกคนทั่วไปเขาก็เรียกกันว่าเอ่อเม็ดขนุน
ครับ เพราะฉะนั้น
ก็
อันนี้ก็เป็นเม็ดขนุนแล้วกัน
เป็นเม็ดขนุนเดี๋ยว
อืม
ลูกค้าจะสับสน
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง product ใหม่ที่เอาใบเตยซึ่งเป็นสีธรรมชาติ
อือฮึ
เอาเข้ามา รวมกับงานขนมไทย
ครับ
ตอนนี้งานขนมไทยอ่ะถูกมองว่าเสียสุขภาพ
แต่ผมว่าที่นี่ไม่ใช่นะที่นี่เป็นขนมไทยเพื่อสุขภาพ
ลดความหวาน
ครับวัตถุดิบที่ใช้
ใช่
หลายหลายวัตถุดิบคัดสรรมาอย่างดีบนนี้ยังไม่หมดนะจริงๆพี่เจี๊ยบมีความละเอียดมากขนาดใครที่ชอบกินกล้วยกวนนะฮะ
ค่ะ
ที่นี่มีกล้วยกล้วยกวนสูตรของที่ร้านเอง
กล้วย กล้วยหอมกวนค่ะ
ใช่
กล้วยหอมกวนก็
แล้วก็อร่อย
ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ
อร่อยมาก
มันเป็นความหวานจากเนื้อกล้วย
อือฮึ
ที่เรานำมากวน
ครับ
มันจะหวานมากหวานน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับความงอมของกล้วยไปเลย
ซึ่งเราไม่ได้มีตัววัดว่าที่เนี้ยกล้วยกวนมันจะหวานเท่ากันทุกเม็ดเท่ากัน
เอ่อทุกทุกกระทะ
ทุกกระทะ
ใช่ค่ะ
แต่ที่นี่จะเป็นกล้วยกวนที่คัดสรรวัตถุดิบมาแล้วก็ไม่ได้ใส่อะไรที่เติมความหวานเข้าไป
กล้วย จากสหกรณ์คนเพชรบุรีด้วยกันเอง
นะ
ตลาดเพชรบุรีเลยค่ะ
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นมีอีกหลายอย่างนะครับสำหรับ Product หรือผลิตภัณฑ์ของขนมไทยลูกเจี๊ยบยังพูดไม่ถึงเพราะเมื่อกี้นี้ผมอดใจไม่ไหวไปเรียบร้อยแล้ว
คุณ ทานท็อปปิ้งของเราไปซะหมดแล้ว อันนี้คือ อันนี้คือท็อปปิ้งของชาไทยขนมชั้น
ปกติ อืม
นะคะ ชาไทยเรานี่นะนะคะ
หมดแล้ว
ใส่เนื้อขนมชั้น
เข้ากันมากฮะ
เข้าไปมันก็จะได้ความหอมของเทียนอบจากขนมชั้น แล้วไปดูดน้ำชาตามเข้าไปด้วย
อร่อย
มีวิปครีม
คือ
นัวๆ
คืออยากจะบอกว่าถ้าใครเป็นคนที่เป็นคอชานมไข่มุกอะแล้วก็ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นเป็นไฮไลท์ของชาสูตรไทยเลยชาไทยขนมชั้น
คือ
แล้วก็เข้ากันมากเลยครับ
ชาไข่มุกเนี่ยมันอาจจะไม่ย่อย
อืม
ขอโทษ เราพูดไปเดี๋ยวจะว่าโจมตีเขาอันนี้ไม่ใช่นะ
ย่อย อ่า
แต่ขนมชั้นเนี่ยมันเป็นขนมที่ทำมาจาก เอ่อ แป้งมันสำปะหลัง แป้งเท้ายายม่อม พวกนี้แล้วอบด้วยเทียนเป็นขนมไทยเลยล่ะ
ครับ
ที่เอาไปใช้กับเครื่องดื่ม
อืม
เมนูเครื่องดื่ม
คือที่ที่พิเศษคือมันเข้ากันมากไงฮะมันมันอร่อยแล้วก็มันไม่หวานมากกินแล้วคือพอดีอะถ้าถ้าอยากสนใจมาเดี๋ยวต้องมาที่ร้านขนมไทยลูกเจี๊ยบยังมีอีกหลายเมนูนะที่ร้านกาแฟอันนี้ก็เป็นลูกเจี๊ยบคาเฟ่ใช่ไหมพี่
คาเฟ่ขนมไทย
คาเฟ่ขนมไทยมีอีกเมนูหนึ่งเอาไว้ว่างๆเดี๋ยวค่อยให้พี่เจี๊ยบทำมาให้ดูซึ่งเป็นเมนูที่เป็น signature ของที่ร้านนี้ด้วยคนที่ชอบขนมหม้อแกงคนที่ชอบขนมไทยเมนูนี้น่าลองมากสำหรับกาแฟเขาเรียกอะไรนะพี่
เอ่อ เป็นกาแฟขนมหม้อแกง
โอ้โหคือคนหลายคนที่เป็นคอกาแฟแท้ก็ชอบอีกอย่างซึ่งที่นี่ก็จะมีกาแฟซึ่งเป็นการคัด
เอสเปรสโซ่
โอ้พร้อม
อเมริกาโน่ คาปูชิโน่อันนั้นเป็นสไตล์คอกาแฟ
คอกาแฟแท้มาที่นี่เลย่เม็ดกาแฟก็คัดสรรมาอย่างดี
ใช คั่วแบบคั่วกลาง เป็นพรี premium roast vanilla
ส่วนถ้าเป็นฟิวชั่น มีการพัฒนาต่อยอดสูตรทั้งกาแฟทั้งชา อันนี้เป็นชาขนมชั้น
ค่ะ
ชาไทยขนมชั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็นขนมหม้อแกงเอามาทำกาแฟ
ก็คือเราก็จะได้เอ่อกลิ่นของกาแฟรสชาติของกาแฟ
อืม
กลิ่นไม่ไหม้ของผิวขนมหม้อแกง
คือจะบอก
ความหวานจากน้ำตาลโตนดที่อยู่ในเนื้อขนมหม้อแกง
ครับ พี่เจี๊ยบเคยทำให้ให้ลองชิม อร่อยฮะ อร่อยสำหรับคนที่ชอบแบบสมูทตี้ที่มันมีเนื้อ
ประมาณนั้น ใช่
มีความขมนิดๆของกาแฟ
หวานหวาน
หอมหอม
นัวนัวนะคะมันมันมันคือเมนูที่เหมือนสมูทตี้อย่างที่คุณว่าเลยที่คุณหมอหนุ่มว่าเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ คือคือมันอร่อยอะแต่ว่าก็มีให้ท่านเลือกไง
อืม
ถ้าคอกาแฟแท้ๆ ไม่ค่อยชอบแบบฟิวชั่น ก็กาแฟสดที่นี่ดี
ที่นี่ที่นี่กาแฟกาแฟสดที่นี่นะคะ
ยังไง
คัดเมล็ดพันธุ์
อืม
กาแฟร้อนเราก็แยกเมล็ด
ครับ
กาแฟเย็นเราก็แยกเมล็ดออกไป
คนละวัตถุดิบ
คือคนละคนละวัตถุดิบกันใช่
อืม
เราเราจะไม่นำเอากาแฟร้อน เพราะว่าคนที่ทานกาแฟร้อนเลยเนี่ยเขาจะรู้ทันทีเลยว่านี่คือเมล็ดสำหรับกาแฟร้อน
ครับ โอ้โห เพราะนั้นสนใจนะครับมาที่ร้านขนมไทยลูกเจี๊ยบจริงๆก็คือโรงงาน จริงๆต้องเรียกว่าเป็นโรงงานขนมไทยลูกเจี๊ยบนะครับ เพราะว่าร้านของพี่เจี๊ยบเนี่ยก็จะมีอีกร้านหนึ่ง ซึ่งท่านอาจารย์สันฐานพิรมนัสก็จะเป็น ผู้ดูแลร้านอยู่ตรงหน้าตลาด
ติดกับกาชาด
กาชาดส่วนตรงนี้จะอยู่ตรงหน้าวัดจันทรวาสสุประสานราชนะครับท่านที่
แวะมาชมโรงงานได้นะ
เวลาเขาปักหมุดมาได้เลยใช่ไหมพี่ในเพจโอ้นะฮะมาชิมช็อปแชะมีหลายมุมที่นี่สวยมากนะครับ
ปักหมุดได้ค่ะ
เพราะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบนะครับที่มาพูดคุยเกี่ยวกับขนม ซึ่งผมว่าเมืองเพชรบุรีเนี่ยถ้าพูดถึงขนมไทยต้องนึกถึงที่นี่ที่แรก เพราะที่นี่คือการคัดสรรแล้วก็ทำอย่างประณีตใส่ใจในการทำขนมครับ ขอบพระคุณพี่เจี๊ยบร้านขนมไทยลูกเจี๊ยบนะครับ
ยินดีค่ะ